ย้ายตรงไหนก็ครับติแกตกนะ
คันที่สามฮักล่ะ
ครับแผ่นปื้น
ไปเลยไป
ได้ครับของนี่อย่าห้า30นะเข้าอ่ะ
ครับครับ
นี่บอกเป็นเลขลูกนะ แจ้งพิษล่ะ เออพยาบุญพยาคน โอ้ยพิษ เนี่ยมันต้องเสริมข้าวเนาะ
อืม อ๋อนี่แกเดินลงมานี่
เดินมาอย่าไปบกกลับ
ลองเนี่ยถ่ายนะครับ
ข้างนี้ก็
ไปทุกคนบ้านนี้
คนผอมถึงนั่น
แล้วคนอ้วนอย่างนี้ข้างนั้น
อ้วนนี่
เออพี่
ถ้าแกจะลงมาอย่างครับ แกถึงได้
จะไปอัน
ธนาคาร
ธนาคารแล้วก็แกจะไปบัตรหมดอายุ
อืม แล้วนี่อยู่มันยิงสามคนเลย
เจ้าลูกบ่าวแม่ตายไปแล้ว แล้วก็เหลือหลานลูกเปิ้นยังอยู่นาน ที่ต่อบ่ได้
ทำงานอยู่กัน
โทรแล้วเปิ้นบ่ห้ามเนาะอ่ะ
ทำงานอยู่ติดงานโอ้โห
แล้วนี่ก็เหลือมันยิงสามคน
เจ้า
ตั้งหกแปงเลย
เออก็บอกพี่เดชแล้ววะ
เลือดแปงให้
เปิ่นสอบทายหูกันเนาะ แต่ก็ตลกดีนะ ตำรวจเปิ่นยกเป็นเบาหวานแท้ บ้านอยู่หลังเทศบาลเทศบาลจะได้เหลียวแลทุกอย่างอ่ะ นอกจากว่ามันฮักหรือมันฮักนี่
ครับ
ป้าติ๋มอ้วน อัน2 ล้านเนี่ย ทำแป้งกรุงไทยกรุงเทพนะ มาพักร้อน3 วันอย่ากลับวันติดนะใครประเด็กโคลามาตึกอันนะเดี๋ยวเขาก็กลับ